วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ประเมินองค์การมาตรฐานดีเด่น ด้วยความยินดียิ่ง วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2535 เปิดสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ในปีการศึกษา 2565 ปัจจุบันมีคณะกรรมการบริหารองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ ดังนี้ นายธีรชัยภูทอง ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ ตำแหน่งประธานบริหารองค์การ นักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ นางบัวผาหทัยกิจเกษม รองผู้อำนวยการ ตำแหน่งรองประธานกรรมการบริหาร องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ นายสุรศักดิ์แก้วหีบ รองผู้อำนวยการ ตำแหน่งกรรมการบริหาร องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ นายทิติศักดิ์สันดี รองผู้อำนวยการ ตำแหน่งกรรมการบริหาร องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ องค์การบริหารวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ การแบ่งการบริหารชมรมวิชาชีพ ประกอบด้วย 9 ชมรม ได้แก่ 1. ชมรมวิชาชีพเครื่องกล 2. ชมรมวิชาชีพช่างเชื่อมโลหะ 3. ชมรมวิชาชีพช่างกลโรงงาน 4. ชมรมวิชาชีพช่างไฟฟ้ากำลัง 5. ชมรมวิชาชีพช่างอิเล็กทรอนิกส์ 6. ชมรมวิชาชีพโยธา 7. ชมรมวิชาชีพการบัญชี 8. ชมรมวิชาชีพคอมพิวเตอร์ธุรกิจ 9. ชมรมวิชาชีพการโรงแรม และชมรมกิจกรรม 4 ชมรมได้แก่ 1. ชมรมลูกเสือวิสามัญ 2. ชมรมนักศึกษาวิชาทหาร 3. ชมรม To be Number One 4. ชมรมดนตรี แผนกิจกรรมพัฒนาสมาชิกให้เป็นคนดีและมีความสุข 1. เสริมสร้างบุคลิกภาพและความรับผิดชอบต่อสังคม โครงการเสริมสร้างประชาธิปไตย เลือกตั้งอวท ประจำปีการศึกษา 2565 เมื่อวันพุธที่ 8 มิถุนายน 2565 โครงการส่งเสริมการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข กิจกรรมเสริมสร้างประชาธิปไตยในสถานศึกษา เลือกตั้งนายกองค์การวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย อวท วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ ประจำปีการศึกษา 2565 เป้าหมาย 1,260 คน เข้าร่วม 1,260 คน คิดเป็นร้อยละ 100 2. แผนส่งเสริมสุขภาพ กีฬานันทนาการ โครงการแข่งขัน กีฬาน้องใหม่ ต้านภัยยาเสพติด ประจำปีการศึกษา 2565 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 19 สิงหาคม 2565 เป้าหมาย 1,091 คน เข้าร่วม 1,067 คน คิดเป็นร้อยละ 97.62 3. แผนส่งเสริมศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม โครงการปลูกจิตสำนึกด้านการรักชาติ เทิดทูนพระมหากษัตริย์ กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ ประจำปีการศึกษา 2565 วันพฤหัสบดี ที่ 11 สิงหาคม 2565 เป้าหมาย 1,357 คน เข้าร่วม 1,348 คน คิดเป็นร้อยละ 99.33 4. แผนส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติ และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โครงการส่งเสริมการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข กิจกรรมรวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดิน สืบสาน 100 ล้านต้นไม้ เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติ 2565 วันพุธที่ 18 พฤษภาคม 2565 เป้าหมาย 1,367 คน เข้าร่วม 1,350 คน คิดเป็นร้อยละ 98.68 5. แผนพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม โครงการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม กิจกรรมไหว้ครู ไหว้ครูช่าง วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ ประจำปีการศึกษา 2565 วันที่ 16 มิถุนายน 2565 เป้าหมาย 1,357 คน เข้าร่วม 1,346 คน คิดเป็นร้อยละ 99.18 แผนกิจกรรมพัฒนาสมาชิกให้เป็นคนเก่งและมีความสุข 1. แผนพัฒนามาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ โครงการประชุมทางวิชาการ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย การแข่งขันทักษะวิชาชีพ และทักษะพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา 2565 เป้าหมาย 1,091 คน เข้าร่วม 1,069 คน คิดเป็นร้อยละ 97.92 2. แผนส่งเสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ โครงการกิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ ประจำปีการศึกษา 2565 วันพุธที่ 24 สิงหาคม 2565 เป้าหมาย 1,357 คน เข้าร่วม 1,349 คน คิดเป็นร้อยละ 99.41 3. แผนการพัฒนาความรู้และความสามารถทางวิชาการ โครงการประกวดผลงานโครงการวิชาชีพ ประจำปีการศึกษา 2564 วันที่ 9 มีนาคม 2565 เป้าหมาย 1,091 คน เข้าร่วม 1,069 คน คิดเป็นร้อยละ 97.98 4. แผนพัฒนานักศึกษาให้มีมาตรฐานสู่สากล โครงการวันคริสต์มาส ประจำปีการศึกษา 2564 วันที่ 25 ธันวาคม 2564 เป้าหมาย 1,257 คน เข้าร่วม 1,257 คน คิดเป็นร้อยละ 100 5. แผนส่งเสริมการเรียนรู้และบูรณาการ โครงการส่งเสริมการประกวดคัดเลือก แผนธุรกิจ และพัฒนาผู้เรียนสู่การเป็นผู้ประกอบการ ประจำปีการศึกษา 2565 วันที่ 26 สิงหาคม 2565 เป้าหมาย 40 คน เข้าร่วม 40 คน คิดเป็นร้อยละ 100 องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ มีโครงการและกิจกรรมที่เป็น The Best ได้แก่ โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน โครงการพัฒนาบุคลิกภาพ และการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ของนักเรียนนักศึกษา องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ มีโครงการและกิจกรรมกลางได้แก่ 1. โครงการการปฐมนิเทศ สมาชิกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ประจำปีการศึกษา 2565 2. โครงการการประชุมวิชาการ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย การแข่งขันทักษะวิชาชีพ และทักษะพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา 2565 การคัดเลือกชมรมดีเด่น ตามเกณฑ์ของคณะกรรมการ ผลปรากฏว่า ชมรมวิชาชีพการบัญชี ได้รับการคัดเลือกให้เป็นชมรมดีเด่น จากการดำเนินงานของคณะกรรมการ การดำเนินงานองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ ร่วมกิจกรรมของสมาชิกทุกระดับ ทำให้มีผลงานมากมายเชิงประจักษ์ สมาชิกมีความรู้ความสามารถสอดคล้องกับคติพจน์ ขององค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ที่ว่า มีคุณธรรม ล้ำเลิศความรู้ เป็นผู้เชี่ยวชาญ บริการดีเยี่ยม